สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Sukishi นะครับ อัปเดต วันนี้อัปเดตนะครับ มากิน Sukishi รอบใหม่นะครับผมนะครับ เดือน 10 นะ ปี 2022 นะหรือว่า 2565 นะครับ มีวิธีการกินแบบใหม่แล้วนะ ก็คือว่าเรามานั่งที่โต๊ะเนี่ย ตอนนี้ผมสั่งเป็นชุด 699 นะ เราไม่มีเมนูสั่งแล้วนะครับ ต้องสแกน QR code อันนี้นะ พอสแกนเสร็จเนี่ย มันจะมีเมนูขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราสแกนเข้าไปนะ
ที่เราอยากกิน
เนี่ย ใช่ที่เราอยากกินนะคือแบบ
ครั้งละ9รายการ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ่ะ เมื่อก่อนมายังเป็นแบบเมนูให้ติ๊กอยู่เลยนะครับ เนี่ยแล้วครั้งหนึ่งก็คือสั่งได้9รายการนะ แล้วก็ส่งไปเลยนะครับ แล้วทางครัวเนี่ยเขาก็จะได้ออเดอร์เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย
แล้วรายการอาหาร ดูตรงไหนอะเธอ
รายการอาหารก็เมื่อกี้ไงเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไง
ไม่ใช่ที่เธอดูในตะกร้ารวมอะเนี่ยเหรอ
กดตะกร้านี่ sub total เนี่ยมันจะขึ้นมาหมดเลยนะ ที่เราสั่งเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ย้อนกลับถ้าเราไปสั่งเพิ่มเนาะ เนี่ย สั่งได้ครั้ง
ส่งไปก่อน
ละ9อย่างนะต่อ1ออเดอร์นะครับผมนะครับ ตอนนี้คุณแม่สั่งไปแล้วนะครับผมนะครับ ก็แปลกดีนะไม่เคยทานแบบนี้เหมือนกันนะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาค่าหัวนะครับ ที่ผมกินตอนนี้เป็นบุฟเฟ่ เป็นโกนะแพ็กเกจโกก็อยู่669นะครับผมนะในราคานี้เลยนะ บวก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 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่า มันมีนี่ครับแพ็กเกจตอนนี้นะ
เราทำการบ้านก่อนมา <chuckles>
มี399นะครับ เป็น copper นะ แล้วก็ที่เรา กินเนี่ย
แล้วก็ silver
เป็น silver จะเป็น499นะ ที่เราทานอันนี้คือเพิ่มขึ้นมานิดนึงจะมีแซลมอนนะครับ
โก
จะเป็น699นะ อันต่อมาแต่เราคงไม่ทานนะครับ อันนี้แพลตินัมนะครับ ไม่ไหวนะครับ1,199นะครับผมนะครับ
ใช่ วันนี้เรามากันหลายคน
ใช่ วันนี้เรามาหลายคน แล้วก็วิธีการสั่งก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก็ต้องใช้ QR code อันนี้ในการสั่งผ่านแอปเท่านั้นนะ นะครับ ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะนี่ อันนี้นะที่เราสั่งเมื่อกี้4ที่นะ ผ่านออนไลน์นะ แล้วก็
แต่มาสาขานี้ได้แบบนี้ทุกทีเนาะ
เนาะ มันจะมาเป็นถ้วยใหญ่เนาะ แต่ก็เยอะนะดูดิ
สาขาอื่นไม่ได้นะ
นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลพระราม2นะครับ ดูดิ ดูให้มาเดี๋ยวอย่างเยอะ
ใช่มาทีไรไม่เคยผิดหวังเลย
แล้วดูกุ้งแช่น้ำปลาครับ เนี่ย มีสาหร่ายด้วยนะ แล้วก็มียำแซลมอน นะครับ แล้วก็มีนู่นอีกเนาะนู่นนู่นตะกร้านู่นอะไรนะ
ใช่ ยำแซลมอนเหมือนกัน
เป็นยำแซลมอนไม่ใช่
อันนี้ยำแซลมอนแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊ว
นี่นู่นแซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ อันนี้นะนี่ น่าทานมากเลยนะโอเค ครับ อันนี้เป็น อะไรนะ
ข้าวยำเกาหลี
ข้าวยำเกาหลีนะ ต้องราดด้วยอะไรนะไอ้นี่มันเหมือนกับ
ใช่ มันเป็นซอสเหมือนโคชูจังอะ
คล้ายๆซอสเย็นตาโฟอย่างนั้นนะครับ
<chuckles>
คล้ายๆกัน
แต่ว่าก่อนก็ให้มาเป็นขวดนะตอนนี้เขาอย่างนี้
ตอนนี้เป็นถ้วยแล้ว เมื่อก่อนจะเป็นขวดมานะ
น่ากิน
กินกับไข่แดงนะอร่อย
มาเพื่อสิ่งนี้แหละคุ้มไหมก็ไม่รู้
นี่กุ้ง กินให้หมดนะไม่หมดมีโดนปรับนะครับ <laughs> ยังไงก็หมดใช่ไหมเพราะเราเพิ่งมาเนาะ
ไม่แบ่งกับลูก
ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังกดเพิ่มเมนูอาหารนะครับผม
เอาของหวานให้น้องโฟนก่อน
อันนี้คือไม่ได้กินบ่อยนะคือจะบอกแบบ พี่ๆในช่องเลยนะคือแบบว่า เราไม่ได้กินกันนานไหมเป็นปีแล้วเนาะ2 ปีได้นะ
นานแล้ววันนี้ลูก
ตั้งแต่เพิ่งเปิดโควิดไปกินรอบนึงแล้วก็มากินรอบนี้นะครับผม
ใช่ ใช่วันนี้ลูกปิดเทอม
ในแอปก็จะมีของหวานมีแมชเมลโล่เห็นไหมเต็มเลย นะครับก็เดี๋ยวสั่งของหวานให้น้องโฟนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทานนี้ต่อนะครับผม นี่ครับตอนนี้หอยอะไรนะทรัฟเฟิลเหรอ
หอยเชลล์เนย
เชลเนยแล้วก็
หอยเชลล์ซอสทรัฟเฟิล
นี่ครับ เสร็จแล้วนะสวยเลยน่ากินมากๆนะครับ อันนี้กำลังต่อด้วยห
อันนี้เบคอน
มูเบคอนนะ3 ชั้นนะครับ จัดการโดยน้องพราวนะครับ นี่มาแล้วนะครับขนมหวานอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะของน้องโฟน
มาร์ชเมลโล่ฟองดูช็อกโกแลต
มาร์ชเมลโล่ฟองดูนะครับแล้วก็ต้องเอาเนี้ยไปย่างให้ช็อกโกแลตมันละลายนะแล้วก็เอามาร์ชเมลโล่ไปจุ่มนะครับผมนะครับ
ใช่ช็อกโกแลตฟองดู ใช่ แล้วก่อนที่จะเนี่ยมันมีน้ำส้มยูสุ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เวลาเราจะกินของหวานอ่ะก่อนที่เราจะกินของหวานเราต้องกินอันนี้ล้างคอก่อน
โอ้นะครับนี่เป็นวิธีการกินที่ถูกต้องนะครับ
แต่ถ้าเราอิ่มมากเราก็กินอันนี้ล้างคอแล้วเราก็เริ่มใหม่
โอเคนะครับถ้ากินแล้วจะเหมือน reset นะ reset แล้วก็กินของหวานแล้วก็มากินของคาวใหม่อีกรอบนะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะเกี่ยงนะครับเกี่ยงกันแล้วตอนนี้เริ่มจะมีแบบว่า เอาชิ้นนั้นชิ้นนี้ไปกินแล้วนะว่าเยอะมากเนี่ยเอามาให้อีกแล้วนะครับ อร่อยนะครับแล้วก็อาหารแต่ละเมนูคือแบบ ยังไงดีอะคือ
สดมาก
สดแล้วก็แบบ คือเนื้อมันดีอะเนื้อมันดีนะครับ ปลาอะไรอย่างเงี้ยกุ้งอย่างเงี้ยนะครับสดทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ
ใช่ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ก็สมราคาเนาะ สมราคาเนาะ
พอมากินแล้วก็ถูกนะ
สมราคาเนี่ยตอนนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะครับน้องโฟนก็มาร์ชเมลโล่ไป2ชามนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของหวานแล้วนะครับนี่นะครับนี่ด้วยนี่มีอีกถ้วยนึง
ไอศครีมยาว
นี่นะครับ ครับก็เดี๋ยว เราทานของหวานเสร็จแล้วเราก็จะกลับแล้วนะครับผม นะครับก็ลองดูนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะมาทานบุฟเฟ่ที่
ชิมไหมแม่ชิม
Sukishi นะครับผมของผมจะเป็น
เอาไหม เอ้ยโฟนเอาไหม
แพ็กเกจโกนะครับ699นะ ตอนนี้ก็เราก็ยกตัวดูดขึ้นแล้วนะแล้วก็เก็บเตาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้เราทานของหวานแล้วนะก็ลองดูนะสำหรับพี่ๆที่แบบว่า กดเข้ามาดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอคลิป นะครับก็ลองดูเป็น guideline ได้นะนี่คือผมไม่ได้ทานนานแล้วนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายน้องโฟนนี่ขออย่างเดียวเลย